สวัสดีครับอยู่กับภูมิอีกแล้วนะครับ อยู่ในช่อง เดอะสามรีวิวนะครับ วันนี้จะมารีวิวกล่องใส่ของนะครับกล่องใส่ของนะครับ อยู่ข้างหน้าคุณเลยนะครับเย้วันนี้ไม่ได้มารีวิวของเล่นนะ วันนี้จะมารีวิวกล่องใส่ของนะครับ อยู่ข้างหน้าคุณเลยเย้ซื้อมาสองกล่องนะครับ นี่ซื้อมาสองกล่องเอาไว้ใส่ของ นะครับ เอาไว้ใส่ของเล่นนั่นแหละนะครับ เนี่ย มันมีของเล่นมีบอกด้วย มันมีของเล่นตัวเล็กๆเอามาใส่นะ นะครับ เอามาใส่ นะมาแกะกัน ต่อไอ้นี้เป็นถุงขาวๆเห็นตัวกล่องเลย เดี๋ยวผมเอาออกมาแกะก่อน นะครับ รอแป๊บหนึ่งนะนะครับได้ละ อ่า แกะออกมาเลยชื้อ นี่เลยนะครับ จะเป็นแบบนี้ อันนี้เป็นกระดาษนะนะครับ นี่เป็นกระดาษ นี่แกะออกมา กระดาษติดพลาสติกพลาสติกนะ นี่เลย ตัวกล่อง จะเป็นแบบนี้นะนะครับ นี่เลยแกะออกมาดีกว่า นี่จะเป็นแบบนี้ มีตัวที่กั้นด้วย นะครับ นี่เลยตัวที่กั้น เหมือนใส่เลโก้ก็ได้ใส่อะไรก็ได้นะ ที่ก็เป็นตัวเล็กๆอ่ะนะครับ ตัวเล็กๆใส่ของก็ได้นะครับ ชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะครับ นี่ ตัวที่กั้นมา มาตัดกันดีกว่า เอออันนี้ไม่ต้องตัด มันมันหลุดออกมาง่ายๆแบบนี้นะ นี่เป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมแบบนี้ แล้วก็ ใส่แบบนี้นะ นี่ นะครับ ตัดเล็มๆหน่อยนะครับ เนี่ยที่มันเป็นขอบๆตัดเล็มหน่อย นี่ ชื่อ อย่าใส่ให้ครบสี่แถวก่อนนะ เฮ้ยไม่ใช่สี่แถวแถวหนึ่ง นะครับเราจะใส่ให้ครบแถวหนึ่งก่อนนะครับ จะค่อยให้เอามาดูนะครับนี่เลย เล็ม นะครับ นี่ นี่จะได้แบบนี้นะ ช่องๆแบบนี้เลยนะครับ จะได้ช่องๆแบบนี้เลย นะครับ นี่เลย จะได้ช่องๆแบบนี้ นะครับ ผมก็เอามาใส่ของเล่นนั่นแหละนะครับ ผมก็เอามาใส่ของเล่นมันในใส่ของอะไร นะครับผมซื้อเอามาใส่ของเล่น เท่านั้นแค่นี้แหละ <laughs> ไป เดี๋ยวผมก็ใส่ ตัดเล็มๆก่อนจะได้ใส่ง่ายๆนะ นี่นะครับ ประมาณนี้นะ ใส่ประมาณนี้ทีล็อกทีล็อกทีล็อกนะครับ ประมาณนี้นะ ลองไปหาซื้อจากร้านยี่สิบดูนะนะครับ ผมซื้อมาราคาหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาท ผมซื้อมาสองกล่องนะครับ ผมซื้อมาสองกล่องหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาท ถ้าใครอยากได้เอามาใส่ของเล่นอะเอาไปหาซื้อดูดูนะครับ ถ้าใครอยากได้นะนะครับ ผมขอจบแค่นี้ก่อนนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม subscribe ด้วยกันนะครับ อย่างนั้นขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย